สบายดีพี่น้องสบายดีนี่มื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นนี่เสียงฝนตกปลอกปอกแป๊กนี่ก็สาวน้ำกลางคันจ้องท้ายพี่น้องเอ้ยแล้วค่อยก็สิไป นี่พี่น้องคือจะเห็นของเนาะค่อยสิไปยามโต่งยามโต่งเอาปลาพี่น้องเอ้ย
ตอน
เออตอนนั้นแหละก็คือสิได้อยู่ดอกเพราะว่ามันฝนตกยามนี้ก็ปลาลงแล้วค่อยก็ใกล้จะเปียกแล้วแข่งฝนมาแต่บ้านนี่ก็มายามโต่งไป ถ้าเบิ่งรถพี่น้องไอ้ว่าสิได้ลายบันได คักนี่ดิ โอ้ คัก
ตอนนี้ก็กำลังไปยามตอนพี่น้องเลย เพราะว่าตั้งแต่ใส่มานี่ยังบ่ทันได้ไหลปลาเลยไหลมองละโตสองโตนี่แหละ มื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นหั้นนะมันก็เลยสิลงคิดว่ามันสิลงอยู่ ก็เลยสิไปยามเบิ่งกับบ่าวอุลิ หาว่าไหลจักโตสองโตพอได้ปิ้งกินกับตำบักหุ่ง นี่เฮาก็กำลัง ไปยาม เบิ่งแหล้วว่ามันสิไหลบ่พี่น้องเอ้ยก็มันก็
ฝนตกลิ้นนอน คนเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวอยู่เนาะ
ฝนตก ผู้เกี่ยวข้าวก็ตาก ฝนอยู่
ผ่านมาเห็นต้นอ้อยเนาะ โอ้น้ำไหลได้หาเฮ้ยพวก เนาะ
มีน้ำไหลใช่ปะ อือฮึ
ตามมาตามมา นี่มันคือได้ จ้องจ้อง นี่ต้นเนาะพี่น้องนี่ก็จะเป็นต้นเฮาที่คอยเฮ็ดไว้มือก่อนนั่นแหละ เดี๋ยวจะเบิ่งว่าสิได้จำไหน เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิได้จำใด โอ้ยน้ำบ่ไหลมันไหลลงพื้นเหมือนพัว
มันหัวลงผืนปลามันลง
ว้ายเฮ้ย
อือฮึ
ปลาบืน ลงมา นี่เด้พี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆดิ ฮะนี่เถึงยังนี่
อือฮึปลาค่อพี่น้องคือหลายโตแท้
มันบืนได้นี่
ตัวใหญ่ตัวนี้นี่มันกำลังถือกเนาะ
เออ
จักโตตัวมันถือกค่ะ
2 2 4 6 8 9ได้9 ตัว
อือฮึ
ก็พอกินที่เนาะ
อืม โอ้ยปลาลงตอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นี่
อือฮึ ปลาค่อตัวใหญ่เติบเลยเนี่ย มันลงผืนน้ำก็มีพี่น้องเอ้ยว่าโอลีจับบ่ทันมันหลุดลงไปในผืนแยงเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยว อ้าว
จับเอาติ ได้บ่
อ้าว โอ้ย จับยากเลยพี่น้องเลย นี่หมานบ่พวงหมานบ่ อุ้ย นี่พี่น้องนี่ ฝนตกแล้วปลาบืนเนาะ โอเค เดี๋ยวมันเบิดแล้วบ่ นี่ให้ปลาน้อยบืนลายเลยเด้
มันบืนลงมาเนาะ
เบิ่งสิเฮ็ดให้มันเข่ง
ปลาน้อยๆก็บืนลงมาพี่น้องเอ้ย พี่ตามหน้าตอนนี่ เพราะว่าฝนมันตกแล้วมันบืนลงมาแหละ
ไปยามต้อนอันเชอเชอปะ
ไป
โอ้ ปลามันลงตื้นก็มีเด้อ
ก็มีหั่นแหละ ตัวใหญ่เติบบ่ฮะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นี่พี่น้องปลา
โอเค โอเค
เดี๋ยวสิไปยามอีกตอนหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปยามต้อนสาวเซอร์ก่อน
มันถืกจักโตหั่นบ่เนาะ
เอ้ย ตั้งไว้ นี่ก็กำลังเดินทางไปพี่น้อง
นี่ก็กำลังย่างไปยามตอนอีกหลังหนึ่ง
ต้อนไผ
ตอนสาวเซอร์แล้วใส่ไว้นี่นะ
ลากยางก็ว่า ถ้าเกิดคันจ้องเจ้ามุมกล้องเลยนะ มุมกล้องบังคันจ้องเจ้าอยู่นี่
มีสร้างกล้องบังคันจ้อง
คันจ้องบังกล้อง
บังอยู่ไส
บ่เชื่อนะ
เอาลงซ้ำนี่ก็ยังบ่อยากเห็นค่ะ ฝนตกรินนี่ก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
หนาวจัง เจ้าอยู่คันจ้อง
อยู่คันจ้องติ ข่อยเปียกคือกัน
โอ้ย มันคน
ข้าวสาวเซอร์นี่ก็บ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ย หญ้าหลายโพด แต่ว่าก็ถอกเบิดเลยล่ะ หม้อแหละ หม้อสิได้เกี่ยวเลยเด้ มันถอกเบิดเรียบร้อย
โอ้ ปลาหลายโพดเนาะ ลงเนาะ
มันบืนลง ฝนตกรินมานี่มันก็ปลาบืนลงมาพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งว่าสิไหลบ่น้อหลังนี่ ถืกบ่ บ่ถืก
บ่มีพ่อโต เฮ้ย
อันนี้ดิ นี่ดิ ปลาค่อน้อย มันกำลังลง
นี่พี่น้องนี่ <coughs> ตัวเดียวบ่ กำลังลง
อยู่ใส่อีกหลังหนึ่งค่ะวะ
พี่ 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 มา มา
ถืกตัวเดียวอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง หลังหนึ่งตัวนี้ อยู่ไสอะ ปูนพอแหลงแล้วมายามของเรา จะได้จังมาพาหมูบูเขาอ่ะ เจ้าบ่จักนะมา <laughs> ก็สิล่มได้แล้ว บ่ส่งสิถือ
บ่มานพี่น้องเลยบ่มาน ของชาวเซอร์น่ะมีอัน ตัวเดียว บ่ทันได้ลงคากจำเนาะ
ไปเมื่อ
ไป นี่ก็สรุปแล้วก็ได้10ตัวพี่น้องเลย
10 ตัว พอเลยกินย้อน
ใช่ใช่
มีตัวใหญ่เติมเนาะ
ได้10ตัวเดี๋ยวที่เมื่อก็เด้อพี่น้องบ่เดี๋ยวมัน อุ้ย หนาว
หนาวบ่
หมักหนาว ไปเมื่อ
ปะ ตาฟ้าตาฝนแล้วก็บ่สำบาย
ไม่ได้เนาะ คุ้มบอมนี่เฮ้ย
คุ้มคุ้ม
ยาวไม่ได้ เดี๋ยวตัว
ได้10 กว่าโต
นี่ทางเดี๋ยวให้ทำ
อุ้ย ลมคุ้ม
นี่ละวิถีชีวิตเนาะ คนกระตกมั่วคนมันยากเนาะ
หญ้าบาดขาเขาเบิดล่ะ
หนาววะ หนาววะเดี๋ยวนี้
เออลมน้ำมีได้ฮะ แนวบาดแข้งบาดขาเบิดล่ะ ล่มกับล่มเนาะ
พูดพี่น้อง น้องนะ บ้านผมนี่ หน้ากระลาเยอะกว่า ว่าไปยามอีกปะเออ
ยามอีมันสิมีเท่าคือบา
เดี๋ยวแล้วส่งลุงดิ
ต้องสิลงไว้แท้
อ๋อเนาะ
แต่สิลายตัวนึงมันหลอดไปเนาะ มันคือหลอดไหลป่ะ มันหลุดในขี้ลิ้นไปบ่ มันก็จักคือกันเนาะว่ามีตอดเนาะ มันหลุดอ่ะ
ลองดู โอ้ ปลาน้อยกำลังลงเลย
เออ ปลาน้อยให้ได้หลายเติบแล้ว
ไป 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 ไปแล้ว มาเอา
กำลังบืนลงไป
เอาเทียงก่อนพี่น้อง เปียกหมดแล้วบัดนี้
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไปแน่ตะของ
ของบ่หล่นลงน้ำเนาะ
เพิ่นเริ่มมา
เห็นเฉยแล้วเพิ่น เห็นเฉยแล้วฮะ
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ <coughs> เป็นหวัดแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ข่อยคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ข่อยสิเฮ็ดคลิปต่อไป ข่อยสิบ่ท้อ จั่งใดก็ โอเค บ๊ายบาย